ขายตรงนี้นะบางคนขับรถนะเขามองว่าขนมลุงกระจอกเขา ไม่เอาลูกบางคนก็ซื้อ
เราก็คิดว่ามันไม่อร่อย
ได้บางคนก็ซื้อเราด้วยความสงสารลุง
ครับ
แล้วตอนหลังเขาก็เรียกลุงอีกบอกลุงขนมลุงอร่อย
เนี่ยผมจะบอกเลยว่าขนมปังคุณลุงอ่ะตั้งแต่ผมได้กินมาเนี่ยไม่ต้องซื้อเพราะสงสารก็ได้เพราะขนมปังคุณลุงอร่อยจริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆ15 บาทคุณผู้ชม2ชิ้น30 3ชิ้น45 4ชิ้น60 5ชิ้น65เฮ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> คิดไม่ทันแล้วคิดไม่ทันแล้ว <laughs> อยากจะเล่นต่อไปเรื่อยๆแต่คิดไม่ทันแล้วก็นั่นแหละอยากให้ลองนี่อันนี้ทอฟฟี่เค้กอ่ะ15 บาทเองคุณผู้ชมเนี่ย หวานหวาน เฮ้ยบราวนี่15 บาท ดูชั้นดิบราวนี่ข้างบนนะครับแล้วก็มีครีมนุ่มๆ โอ้โห
เดี๋ยวลุงจะ หิ้ว
นะคุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดูเดี๋ยวดูลุงหิ้วลุงจะทำให้ดู
เนี่ยลุงจะขายหิ้ว
อ๋อเพิ่งเห็นสวัสดีครับเชิญเลือกซื้อขนมปังไว้ทานนะครับผมกล่องละ15 บาทอ๋อลุงห้อยแบบนี้เลย แล้วก็เดิน
เดินขายนี่รถติดลุงก็เดินขายตาม
เห็นไหมคุณลุงบอกมึงได้ภาพยังกูจะวางละ <laughs> เฮ้ยลองดูไหมขออนุญาตนะคุณลุง นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ลูก
โอ้คุณผู้ชมเอาเรื่องนะหูหนักอยู่นะจริงๆหนักหนักแล้วมันแบบมันโครงเคงนะคุณผู้ชมครับเอาขนมปังครับผม15 บาทครับขนมปัง15 บาทครับคุณผู้ชมขนมปัง เฮ้ย เดี๋ยววางให้คุณลุงก่อนเดี๋ยวขนมปังเขาตกคุณผู้ชมดูเหมือนว่าขนมปังมันเบานะคุณผู้ชมแต่รวมๆกันแบบนี้แล้วยกนานๆหนักแล้วเวลาคุณลุงเดินก็เดินไปประมาณหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ วันหนึ่งคุณลุงเอามาทีละกี่กล่องประมาณ 220 220คุณผู้ชม200ถึง220คุณลุงจะเอามา
200 220 กล่อง
ขายอยู่บริเวณตรงเนี้ยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับคุณลุง
เที่ยงลูกเที่ยงถึงประมาณไม่แน่นอนลูก
อ๋อไม่แน่นอน
การค้าขายมันไม่แน่นอนไม่ใช่
ครับ อ๋อวันนี้คุณลุงแน่ได้กลับบ้านเร็วคุณผู้ชมบอกเลยจริงๆคุณลุงกลับบ้านเร็วแน่นอน ตอนนี้กี่กล่องแล้วครับ37
โอ้เกินที่ลุง
โอ้
คาดไว้นะว่า25 กล่อง
<laughs> จาก5คุณลุงบอก25ตอนนี้37กล่องแล้ว พี่เขาก็ตั้งใจมอง
ที่บ้านมีตู้เย็นมันเลยไม่เหลือ
<laughs> จริงครับในตู้เย็นจะไม่มีของเลยผมกินหมด <laughs> 38 39
หนูออกรายการอะไรลูก